มันมีไอ้นี่เว้ย Dr Pepper อ่ะผมไม่รู้มันคืออะไรว่ะแต่มันเหมือนมันน่าจะเป็น root beer ป่ะวะผมอยากกิน root beer ว่ะผมจะลองไอ้ที่นี่มาสักกระป๋องแล้วกันนะ เดี๋ยวขอ survey ก่อนไอ้ที่มันมี root beer ป่ะวะ เฮ้ยเหี้ยมันมีน้ำองุ่นเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา <coughs> ลอง Dr Pepper แล้วกันนะผมว่ามันอาจจะเป็น root beer ชิบหายแล้วว่ะ ตู้นี้เขาไม่รับไอ้นี่ว่ะ ตู้นี้เขาไม่รับไอ้เหี้ยเนี่ย คือเขารับหมดเลยนะอ๋อนี่ไงเดี๋ยวลองดูนะไม่รู้ได้เปล่า เฮ้ยได้ด้วยว่ะ Dr Pepper ได้แล้ว กดได้แล้วครับก็คือ ติ๊กบัตรก่อนแล้วก็กดแล้ว คือหรือไม่ก็กดก่อนแล้วก็ติ๊กบัตรอีกทีนะครับเพื่อเป็นการจ่ายเงินแต่อันนี้ผม บางครั้งมันก็ได้บางครั้งมันก็ไม่ได้ผมก็เลย อ่ะได้มาแล้วครับ ไม่รู้รสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว test เลยนะขออนุญาตเก็บของแป๊บ เฮีย นี่นะครับ Dr Pepper คำไป อ๋อ ไอ้เหี้ยแล้วว่ะ แม่ง เดี๋ยวนะแม่งคือโค้กรสราส แคนเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่วะ หรือเชอร์รี่ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่อร่อย ไม่อร่อยว่ะ โห แม่งเหมือนกับ โค้ก ผสมเชอร์รี่ แบบนั้นอ่ะเชอร์รี่แบบเชอร์รี่ที่แบบเอาไปวางบนหน้าเค้ก Swensen's อ่ะไอ้เหี้ยลูกแดงๆนั่นอ่ะ ถ้าเกิดใครชอบก็อาจจะชอบนะแต่กูไม่โอเคว่ะ ทิ้งแม่งไอ้เหี้ย ไม่ไหวจริง ต้องขออภัย <laughs> คือกูกินไม่ได้จริงไอ้เหี้ยพวกร้านพวกแบบนั้นอ่ะจริง ไอเชอร์รี่ที่อยู่บน Swensen's นี่คือกูไม่เคยกินนะครับทิ้งอย่างเดียว <coughs> เอาเดี๋ยวเราซื้อไอ้เหี้ยนี่เป็นการ ล้างปากดีกว่านะกูไม่โอเคกับรสชาติมันว่ะ นะทุกคนนะกูอย่าหาว่ากูกระแดะเลยกูไม่ไหวจริง คือมันเหมือนแตะบัตรเพื่อให้เครื่องมันรู้ว่ากูมีเงินจ่ายนะแล้วก็กด พอกดเสร็จปุ๊บมึงต้องมาแตะบัตรอีกทีนึงอ่ะเพื่อให้มันแบบว่า จ่ายตัดเงินของเราไปอ่ะ ในบัตรผมเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณ 2,000 กว่าเยนนะครับ ก็ คิดว่าคงแทบไม่ได้ใช้อะไรแล้วแหละ หรอมั้งนะ เพราะว่า พูดง่ายๆว่า ผมเนี่ย มีอีกร้านหนึ่งที่อยากไปก็คือร้านเนื้อย่างลักคุซันหรืออะไรนั่นแหละแต่มันต้องจอง มันต้อง booking มันต้องจองที่นั่งไปอะนะ โอ้ย อิ่มจัดเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยกูอิ่มจัดเลยสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยคือเมื่อเช้าอ่ะก็กินแกงกะหรี่มาใช่ป่ะประมาณตอนประมาณ10 โมง 11 โมงใช่ป่ะกลับมาเนี่ยประมาณ กูได้กินข้าวตอนบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งอ่ะโดยประมาณอ่ะ ไอ้เหี้ยคือ2 มื้อติด รู้สึกอิ่มไอ้สัตว์ ขอไปแบบว่า ไปนั่งพักย่อยก่อนได้แบบว่า เดี๋ยว อ๋อเมื่อกี้ยังคุยไม่จบ ไอ้ร้านเนื้อย่างรักคุซันหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องจองนะครับมันต้องจองไปก็คือเหมือนกับคุณต้องจองในอินเทอร์เน็ต จองที่นั่ง ซึ่งมัน นั่นแหละ มัน ผมจองไม่เป็นอ่ะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ตอนนี้เขามีคนยืนสูบบุหรี่ว่ะ คือมันยืนสูบได้เหรอวะเขาไม่ด่ากันเหรอวะ คือมันมีป้ายห้ามสูบบุหรี่นะเว้ยด้านขวาผมอ่ะ แต่คุณลุงเขาก็ยืนสูบอยู่สูบบุหรี่อยู่ตรงหน้าป้ายห้ามสูบบุหรี่อ่ะ เนี่ยมึงดูดิ ที่พื้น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  <laughs> ไอ้เหี้ยที่พื้นมันก็มีว่าป้ายห้ามสูบบุหรี่อ่ะไอ้เหี้ยลุงเขาก็ดูดบุหรี่อยู่หน้าป้ายเว้ย <laughs> กูบอกแล้วญี่ปุ่นไม่ได้แบบว่าแบบ ถูกต้องตามกฎทุกอย่างนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกู พีคมากไอ้เหี้ยการมาญี่ปุ่นครั้งนี้ของกูคือทำให้กูได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่แบบ unseen สำหรับกูนะสำหรับคนอื่นเขาคงแบบเห็นแล้วแหละ เห็นมาเยอะแล้วนะครับแต่สำหรับกูคือกูไม่เคยเห็นนะ <coughs> ก็ นี่โรงแรมนะผมว่าผมจะยืนดูดบุหรี่อยู่หน้าโรงแรมนั่นแหละคืออย่างน้อยๆกูก็เป็นลูกค้าเขาอะเขาคงไม่ด่ากูหรอกนะ ถ้าด่ากูก็พร้อมที่จะขอโทษเพราะว่ากูเองก็ไม่รู้เรื่องกูแค่อยากจะสูบบุหรี่ โอเคงั้นขออนุญาตยืนพักยืนย่อยก่อนนะครับแล้วก็ จะไปกินอะไรต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ไปบาย